สวัสดีค่ะ แม่แม่เพิ่งไปส่งน้องแม่ดามาเสร็จนะคะ ตอนเช้าทุกวันนะคะ ก็จะต้องมี กระเป๋าอันนี้นะคะ อยู่ในรถของครูก้อยนะคะ คือกระเป๋าของบำรุงนั่นเองนะ ในกระเป๋า นี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะต้องติดมาในรถทุกวัน เพราะบางทีเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราเราก็อยู่ในรถเยอะใช่ไหมคะ ไปโน่นไปนี่ไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่กรุงเทพบางทีรถมันก็ติดอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียม กระเป๋าของบำรุง <laughs> สำหรับคนเตรียมตัวมีลูกนะคะให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเขาก็เตรียมจะฝังตัวอ่อนนะคะในกี่ไม่กี่เดือนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะให้คลอดลูกเนี่ยต้นปีหกเจ็ด น่าจะใส่ประมาณเมษายนนะคะ ช่วงเมษายนก็จะไปนับอายุครรภ์เก้าเดือนพอดีที่ประมาณมกรานะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู ในกระเป๋านี้ มีอะไรอยู่บ้างนะคะ แม่แม่ถึงที่ทำงานหรือยังคะ นี่ แก้ว shake กระบอก shake สกรีนไลน์ Baby and Mom มีตลอด ถ้าสมมุติว่า บางคนไม่ไม่สะดวกที่จะแบบพกกระบอก shake ไปโน่นนี่นะคะคุณก็แนะนำว่าน้ำเปล่าก็ได้ shake กับโปรตีนเฟอร์ตี้นะคะ แล้วก็โปรตีนเฟอร์ตี้ สองซองนะคะ คือต้องมีสองซอง พกเอาไว้เลย เพราะว่าเราจะทานโปรตีนเนี่ยวันละสองซองนะคะ แล้วก็พกมาในกระเป๋าไว้เลยสองซอง ของคุณสามีก็เหมือนกันเป็น ต้า นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่า นะคะ แล้วก็มัลติวิตามินบำรุงสเปิร์ม อันนี้ของคุณผู้ชาย ซึ่งคุณผู้ชายก็กำลังขับรถอยู่ นี่คือของคุณผู้ชายค่ะนะคะ <laughs> แล้วก็ต้องจัดการให้คุณสามีด้วยนะคะ แล้วก็มี นมอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ มีนมแพะคัดเกรดกระป๋องชมพูของครูก้อยนะคะ อยู่ในนี้ นะคะ แล้วก็มี กรรไกร นะคะกรรไกรเวลาอยู่ในรถก็เป็นกรรไกรหัวมนๆแบบนี้นะ แล้วก็มีวิตามินบำรุงค่ะโอวาอ นี่นะคะ วันละซองวันละซอง ไม่แนะนำให้เอาวิตามินเนี่ยมาค้างอยู่ในรถทั้งกล่องนะคะ บางทีเราไปจอดรถในสถานที่ร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเม็ดวิตามินมันจะเยิ้มได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้แม่เนี่ยพกใหม่สดใหม่มาวันละซอง วันละซอง วันละซอง หรือจะใส่ในกระเป๋าสะพายของผู้หญิงก็ได้นะ กระเป๋าสะพายของผู้หญิงหรือว่าใส่ในกระเป๋ากางเกงอะไรแบบนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องค้างอยู่ในรถ แต่หลักการของครูก้อยคือที่ไม่ให้ค้างในรถคือครูก้อยจะกินตั้งแต่เช้า มันจะได้ไม่ต้องแบบไปค้างในรถร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินบำรุงเตรียมตั้งครรภ์ คนที่บำรุงไข่ เตรียมจะกระตุ้นไข่ขณะกระตุ้นไข่ยังคงทานนะคะ แล้วก็คนที่เตรียมผนังมดลูก เตรียมจะไปรับตัวอ่อนใส่ตัวอ่อนยังคงทานนะคะ ใส่ตัวอ่อนไปแล้วยังคงทานนะคะ ตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วยังคงทานนะคะ จนกระทั่งไปฝากครรภ์แล้วก็คุณหมอเนี่ยให้วิตามินบำรุงครรภ์ของคุณหมอมา คุณแม่ก็สามารถถอดโอวาออไว้ได้ เพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกับวิตามินที่หมอให้มา โอเคไหมคะ นี่แบบนี้นะ เดี๋ยวครูก็จะเริ่ม shake นะคะ ก็กระบอก shake เฟอร์ตี้ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้พกมากับรสเมลอนญี่ปุ่น แต่จริงๆมันจะมีสี่รส มันจะมีวานิลานมข้าว แล้วก็จะมีช็อกโกแลตด้วยนะคะ วันนี้พกมาสองรสนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ <laughs> ก็จะกินรสสตรอเบอรี่นะคะ อ่ะมาเลย เพิ่งไปส่งน้องเมดาที่โรงเรียนค่ะ ป้ายอันนี้ก็คือป้ายเข้าโรงเรียนของของลูกนะคะ ก็ต้องแขวนเอาไว้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องมารับเขาประมาณ บ่ายสองโมงครึ่ง แต่จะต้องไปรับคุณยายก่อนที่บ้าน เพราะว่าต้องไปส่งคุณยายที่สนามบิน วันนี้คุณยายกลับ นครศรีธรรมราชคุณตาคุณยาย กลับนะคะ อืม วันอาทิตย์ก็จะได้คิวสระผมสักทีนะคะ ถึงเวลาสระผมแล้ว by the way <laughs> กำลังจะเช็คเกี่ยวอะไรกับผมอ่านะฮะปล่อยผมดูดีกว่าใช่ไหมอืม อ่ะมา แล้วก็ เปิดฝากระบอกเช็ควิธีการนั่งทานในรถนะคะ ให้ใช้ <laughs> วิธีนี้นะคะหนีบหนีบเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะหกใช่ไหมอืม แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็นมอัลมอนด์ครูก็จะกินสูตรที่ไม่หวานนะคะเนี่ยมันจะเป็นสูตรนี้ค่ะเขาเรียก unsweetened นะสูตร original แบบต้อง unsweetened ด้วยนะคะ คือต้องต่อให้ original แล้วแหละรู้แหละว่าไม่เติมน้ำตาล แต่ก็แบบ ต้องไปดึงน้ำตาลมันออกด้วย นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครูก็ชอบทานยี่ห้อนี้เพราะว่า มันมันจืดมาก อืม นี่นะคะ วันหนึ่งครูก็จะดื่มนมอัลมอนด์เนี่ยสอง บ้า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 เลย สองกล่อง แล้วก็จะทานนมแพะ สองกระป๋อง ก็เท่ากับว่าเรากินนมวันละสี่แก้วอะแก้วเล็กๆอะนะคะสำหรับคนเตรียมบำรุง เพราะว่าเรา shake โปรตีนสองครั้งเราก็จะใช้นมในการ shake โปรตีนนะคะแล้วก็เราก็จะพยายามเลี่ยงนมวัวนะคะเพราะว่าในนมวัวเนี่ยมีแลคโตสสูงซึ่งแลคโตสเนี่ยมันคือนอกจากจะเป็นสารก่อแพ้แล้วเนี่ยนะคะที่อาจจะทำให้ลูกเราเนี่ยแพ้นมวัวนะคะในแลคโตสเนี่ยในนมเนี่ยมันมีแลคโตสซึ่งมันคือน้ำตาลนะคะต่อให้ในนมนั้นไม่ได้เติมน้ำตาลก็ตามนะเพราะแลคโตสที่อยู่ในนมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลมันคือน้ำตาลชนิดหนึ่งแหละว่าง่ายๆนะคะมันก็จะทำให้ไข่เราไม่สวยนะคะรวมถึงงานวิจัยลึกๆเยอะๆปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของนมวัวเนี่ยคือมันจะทำให้เกิดค่าการอักเสบเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนมสัตว์แบบ แนะนำให้ทานนมทางเลือกก็คือนมที่มาจากแพะ เพราะว่านมแพะเนี่ยจะแลคโตสต่ำนะคะ แล้วก็ค่าก่อแพ้เนี่ยน้อยกว่านมวัวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังมีพวกวิตามิน ดี สาม เนี่ยสูง ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยในการบำรุงกระดูก แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฝังตัว คือเขามีงานวิจัยในเรื่องของวิตามิน ดี สาม เลยนะคะ ว่าคนผู้หญิงที่ได้รับวิตามิน ดี สาม อ่ะจะตั้งครรภ์ง่ายกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้รับวิตามิน ดี สาม ซึ่งจริงๆมันรับจากแสงแดดอ่อน แล้วก็รับจากพวกเนี่ยนมแพะอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็มีวิตามินดีอยู่มากนะ แล้วก็พวกวิตามินต่างๆในนมแพะเนี่ยมันจะสูงกว่าวิตามินที่อยู่ในนมวัว เพราะว่าระบบการสร้างน้ำนมของแพะเนี่ยมันคือการสร้างน้ำนมแบบเหมือนการสร้างน้ำนมของนมแม่ในมนุษย์อะค่ะเขาเรียกเป็นการสร้างน้ำนมแบบอะโพไครน์เพราะฉะนั้นการกลั่นของวิตามินหรือการคงเหลือไว้ของวิตามินเนี่ยมันจะเยอะจะสูง แล้วก็โมเลกุลของนมแพะอ่ะมันเป็นโมเลกุลอ่อนนุ่มนะคะเรียกโมเลกุลแบบ ซี พี พี ค่ะ มันเป็นโมเลกุลอ่อนนุ่มนะ มันจะย่อยง่าย บางคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการย่อยเวลากินนมวัวแล้วรู้สึกท้องอืดใช่ไหมคะ เขาก็ให้กินนมแพะแทนแล้วนมแพะมันก็เป็นนมทางเลือกของเด็กๆด้วยนะคะ ของเด็กหนึ่งขวบขึ้นไปอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นราคาของนมแพะมันจะแพงกว่าราคานมวัว เพราะว่า มันก็มีคุณประโยชน์ต่างๆที่ดีกว่าดังที่กล่าวเอาไว้นั่นเอง งานวิจัยมันเยอะมาก ซึ่งนมแพะมันจะหาทานค่อนข้างยากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะผลิตนมวัวกัน แต่นมแพะของครูก้อยก็หายิ่งยากยิ่งกว่า เพราะว่ามันเป็นนมแพะคัดเกรดนะคะ มันจะเป็นลักษณะหัวนมข้นๆเหลืองๆ มีไขนมอยู่ด้วย แล้วก็จะหอม มันไม่สาบเลย บางคนบอกไม่กล้ากินครูก้อยเพราะว่ากลัวว่านมแพะมันจะเหม็น เหม็นสาบ ก็ลองทานนมแพะของครูก้อย มันจะมีหน้าครูก้อย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นการคัดเกรดเอาหัวนมมา มันก็จะหอมเข้มข้นมัน ครูก้อยอยากกินแบบจริงๆอยากกินเปล่าๆแบบนี้เลยนะ เพราะมันจะได้รับ รู้รสของนมแพะแบบแท้ๆอะ แต่ถ้าเรากินแยกอะท้องเราจะอิ่มเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็ค โปรตีนอีก เราก็เลยรวมให้ทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ในเรื่องเดียวกัน มันจะได้จบๆนะคะ แต่ว่าบางคนกลางคืนอะแบบเอานมแพะไปเวฟ แต่ต้องเทใส่แก้วภาชนะเวฟก่อนนะ อีกกระป๋องนี้เวฟไม่ได้นะ นี่มันก็เป็นกระป๋อง sterilize <laughs> เข้าตู้ไมโครเวฟ เข้าตู้อบไม่ได้นะ เออ แล้วก็กินเอ่อนมแพะอุ่นๆก่อนนอนอะใส่งาดำคั่วเอ่อคั่วเตาถ่านไปนิดนึง โอ้ยหอมฟินแบบนั้นก็ได้ น้องไม่ดาก็กิน น้องไม่ดากูก็ให้กินนมแพะ เสริมไปนะคะ แทนนมวัวนะคะ เขาจะได้ไม่ ไม่ไม่แพ้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความอักเสบในร่างกายนะ นี่นมก็จะประมาณอู้
Oops, sorry.
โอ้โห ดีนะนมไม่หก สักประมาณเนี่ยค่ะสามร้อยมิลลิลิตร ก็เมื่อกี้นมแพะหนึ่งกระป๋อง แล้วก็นมอัลมอนด์หนึ่งกล่อง แล้วก็โปรตีนเฟอร์ตี้มาเลยค่ะ นี่โปรตีนเฟอร์ตี้นะคะเฟอร์ตี้ก็ย่อมาจาก fertility นะคะ fertility ก็คือเกี่ยวข้องกับภาวะเจริญพันธุ์ เพราะฉะนั้นโปรตีนเฟอร์ตี้เป็นโปรตีนที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้หญิงที่เตรียมตัวมีบุตรโดยเฉพาะนะคะ ผู้หญิงที่ต้องการบำรุงเซลล์ไข่ให้สมบูรณ์ บำรุงผนังมดลูก กล้ามเนื้อมดลูกให้หนาตัวแข็งแรงนะคะ เสริมสร้างในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างฮอร์โมน สร้างเอนไซม์ เล็บผิวผม โปรตีนต้องใช้หมดทั้งร่างนะคะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่แค่โปรตีนองค์รวมอย่างเดียวนะคะ มันยังมีกรดอะมิโนทุกชนิดเลย ซึ่งแบบอยู่ในระดับกรดอะมิโน คือเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของโปรตีนนะคะ ให้มันดูดซึมเข้าร่างกายของคุณแม่ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปใช้ในการบำรุงไข่ ไข่มันก็คือเซลล์ใช่ไหมคะ มันก็ต้องอาศัยโปรตีนในการทำให้มีมีการเจริญเติบโต เช่นเดียวกับเซลล์ต่างๆของร่างกายนั่นแหละค่ะนะเพราะฉะนั้นเซลล์ไข่ต้องการโปรตีน นะคะ เซลล์ไข่ต้องการโปรตีน เซลล์ไข่ถึงจะเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะ อ้วนโตสมบูรณ์นะคะ มดลูกของเราก็เหมือนกัน ถ้ามดลูกบางคนขรุขระขระผิวไม่เรียบ หรือผนังมดลูกค่อนข้างบาง กล้ามเนื้อมดลูกอ่อนแอ พวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้ตัวอ่อนฝังไม่ได้ ฝังแล้วก็หลุดนะคะ ฝังไม่ติดนะ เพราะฉะนั้นโปรตีนก็จะไปเสริมการสร้างเนื้อเยื่อเยื่อบุโพรงมดลูกให้หนาตัวขึ้น แข็งแรงขึ้น ผิวเรียบ เหมือนกับกินแล้วผิวหน้าเราก็จะเรียบเนียนด้วย เนื้อเราก็จะเรียบเนียนด้วย เพราะว่าโปรตีนมันก็ไปสร้างความเรียบเนียนนะ มันก็สร้างยันมดลูกเลย แต่ในเฟอร์ตี้เนี่ยมันจะผสมส่วน ประกอบต่างๆนะคะ ที่ส่งเสริมกับการเจริญพันธุ์ เช่นวิตามินต่างๆ สามสิบสาม ชนิด ซึ่งเป็นวิตามินที่คนวางแผนท้องเนี่ยควรจะได้รับนะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสารบำรุงไข่นะคะ ที่ชื่อว่าอินโนซิทอลนะคะ สารอินโนซิทอลเนี่ยเขาจะใช้ในคลินิกผู้มีบุตรยากของอเมริกานะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ไข่เนี่ยมันอ้วนโตสมบูรณ์ แล้วก็เป็นตัวทำให้ประจำเดือนของผู้หญิงปกติ รวมถึงเขาเรียกว่าเยียวยา พี ซี โอ เอส ภาวะ Polycystic Ovary Syndrome หรือภาวะถุงน้ำรังไข่พวกนี้นะคะผู้หญิงที่ทาน อินโนซิทอลก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องไข่ไม่ตกนะคะ แล้วก็จะมีพวกเบต้ากลูแคนที่ให้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็มีพวกแบบสารสกัดจากแครอทสารสกัดจากเกากี้สารสกัดจากทับทิมที่ทำให้คุณแม่ดูเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็สารสกัดน้ำมันพวกน้ำมันดีต่างๆนะคะ เช่นน้ำมัน flax นะ flaxseed oil นะคะ น้ำมันเมล็ดทานตะวัน พวกนี้ก็จะถูกอยู่ในโปรตีนเฟอร์ตี้ทั้งหมด คือพูดง่ายๆว่ามันคืออาหารชั้นยอด มีโปรตีนบวกกับอาหารชั้นยอด และมัลติวิตามิน สามสิบสาม ชนิดรวมถึงโฟลิกก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ให้คุณแม่ที่เตรียมตัวท้องเนี่ยได้บำรุงกันอย่างเข้มข้น แบบถูกหลักโภชนาการ แล้วก็แบบตรงจุดนะคะ เพราะว่าโอเคโปรตีนมันมีเยอะ มีหลากหลายนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เรากำลังเตรียมตัวมีลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องบำรุงคือบำรุงให้ตรงจุด แล้วก็ต้องปลอดภัย คือหมายความว่าเราจะใส่ตัวอ่อนไปแล้ว เราก็ยังคงทานได้ ไม่ต้องมากังวลว่าโปรตีนตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของอย่างอื่นที่คนท้องกินไม่ได้หรือเปล่า เช่นพวก L-carnitine เพราะว่าโปรตีนบางตัวมันถูกออกแบบมาให้ lean หุ่นไงคะเขาก็จะใส่พวกสารเร่งเผาผลาญ พวก L-carnitine อะไรพวกนี้อ่านะคะ แต่คนที่เตรียมตัวเป็นแม่ก็จะไปกิน L-carnitine ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเร่งกระบวนการเร่งเผาผลาญสมมุติเราติดลูกใช่ไหมคะ แล้วหัวใจเด็กถูกเร่งอย่างเงี้ยค่ะ heart rate เขาจะแรงเกินไปก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่แบบไปกินโปรตีนที่ไม่ใช่ถูกผลิตมาเพื่อกลุ่มคนมีลูกหรือว่าคนท้องกินได้อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังนะคะ แต่โปรตีนเฟอร์ตี้อ่ะ คนท้องทานได้ คนให้นมทานได้ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ตั้งแต่วางแผนท้องท้องให้นมนะคะ ตอนเราท้องเราก็ไม่จำเป็นอาจจะต้องทานสองเหมือนกับตอนที่เราบำรุงไข่บำรุงผนังมดลูก เราก็อาจจะทานแค่หนึ่งถ้าเราท้องแล้ว เพราะว่าเราก็ต้องไปทานอื่นๆ อย่างอื่นให้หลากหลายด้วย แต่ว่าจะทำเสริมเอาไว้เพื่อแบบโปรตีนก็มีส่วนช่วยในการสร้างการเจริญเติบโตของลูกในท้อง น้ำหนักก็จะได้ลงลูก แล้วก็คุณแม่ก็จะได้คุมอาหารไม่เวิ้นเวอร์ด้วย ไม่อ้วน <laughs> ไม่ไม่เบาหวานอะไรแบบเนี้ย บางทีครูก้อยก็ซดเลย แต่ถ้าแบบถนนมันขรุขระขระค่ะ เราก็ save ตัวเอง โดยการใช้หลอดดูด เดี๋ยวมันจะแบบ กระชอก เข้าหน้า แบบนี้ค่ะ อร่อยมาก รสชาติก็คือสตรอเบอรี่ แล้วก็มี texture ของความเป็น plant based protein มันเป็น plant based protein ไม่ใช่เวย์นะคะ คนเตรียมตัวมีบุตรครูก้อยไม่ให้กินเวย์โปรตีนนะ เวย์โปรตีนก็คือทำมาจากนมวัวนะคะ เพราะว่าเราพยายามเลี่ยงนมวัวนะคะ แล้วก็ในใน plant based protein บาง บางเจ้านะคะ เขาอาจจะมีส่วนผสมของถั่วลันเตาสีเขียวนะ ซึ่งตัวนั้นคนวางแผนท้องไม่ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันมีฤทธิ์คุมกำเนิดนะคะ ถ้าเราทานเราต้องทาน chickpea ถั่วลันเตาสีทองนะคะ ซึ่งอยู่ในโปรตีนเฟอร์ตี้เนี่ย คือใส่ chickpea นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ pea สีเขียวที่เขาใส่กันทั่วไป ซึ่ง chickpea เนี่ยครูก้อยนำเข้าจากแคนาดานะคะ chickpea มีงานวิจัยรับรองเยอะมากในเรื่องของการเสริมภาวะเจริญพันธุ์ แต่ถ้าคุณแม่ไปอ่านหลังกล่องเนี่ย คุณแม่จะเห็นเห็นเขียนว่า ถั่วลันเตา pea powder นะคะ คือตามหลักเนี่ย อย.เขาจะเขียนได้แค่ว่า pea powder เขาไม่ได้แยกว่า chickpea yellow pea อ่าจะมา pea แบบไหนเขาก็เขียนแค่ pea แต่ว่าจริงๆ ส่วนประกอบของ Ferty มันคือ chickpea นะคะ ไม่ใช่แค่ pea เฉยๆ มันคือ chickpea นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนกับเหมือนเราทานคอลลาเจนอะ หลังกล่องคอลลาเจนเขาก็จะเขียนแค่ได้ว่าคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกหรือว่าคอลลาเจนไตรเปปไทด์ แต่เขาไม่สามารถเขียนว่า Wellnex Collagen อย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่จริงบางยี่ห้อเนี่ยใช้ Wellnex Collagen คือคอลลาเจนที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของเอ่ออีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยคือมันไม่สามารถระบุได้ขนาดนั้นนะนะมันก็จะระบุแค่แบบ ว่ามันอยู่ใน category ไหนอะไรอันนี้คือให้ความรู้ไป แต่เราจะเราจะรู้จากข้อมูลสินค้าที่ อยู่ในเว็บไซต์อย่างละเอียดเหมือนในเฟอร์ตี้อย่างเงี้ยครูก้อยก็จะมีเว็บไซต์ให้แม่ๆศึกษาละเอียดว่าส่วนประกอบจริงๆอ่ะแต่ละอย่างที่ครูก้อยคัดสรรลงไปในเฟอร์ตี้มันคืออะไรซึ่งครูก้อยคัดสรรมาจาก ผู้มีบุตรยากเป็นตัวตั้งนะคะคือคนวางแผนมีลูกเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นส่วนประกอบต่างๆของการบำรุงเนี่ยนะคะมันก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวข้องกับการบำรุงไข่แบบบำรุงผนังมดลูกของผู้ชายก็มุ่งเน้นในเรื่องของการบำรุงสเปิร์มเป็นอันดับหนึ่งนะคะผลพลอยได้อย่างอื่นก็คือเช่นผมผมก็จะนุ่มสวยไปด้วยผิวก็จะละเอียดไปด้วยกระดูกอะไรก็จะแข็งแรงนี่คือผลพลอยได้ของการจางทานโปรตีนซึ่งการทานโปรตีนที่เพียงพอเนี่ยนะคะขั้นต่ำนะคะขั้นต่ำต้องบอกว่าในวัยเราๆเนี่ยนะคะคือวัยที่ไม่ใช่แบบเด็กแล้วเนี่ยนะคะขั้นต่ำคือห้าสิบกรัมต่อวันแต่จริงๆนะเวลาเราคำนวณโปรตีนเราจริงๆเนี่ยเราต้องคำนวณตามน้ำหนักตัวของเรา และตาม activity ของเราเช่นถ้าเรา มีน้ำหนักตัวหกสิบกิโลกรัมเนี่ยจริงๆแล้วเราควรทานโปรตีนขั้นพื้นฐานหกสิบกรัมนะไม่ใช่ห้าสิบกรัมเพราะการทานโปรตีนเนี่ยจะต้องทานให้ได้หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเช่นถ้าเราน้ำหนักตัวหกสิบกิโลกรัมเราต้องทานโปรตีนที่เป็นสารอาหารเนี่ยหกสิบกรัมถึงจะเป็นขั้นพื้นฐานอันนี้คือการคำนวณคร่าวๆค่ะแต่ถ้าบางคนที่แบบจำเป็นที่จะต้องทานโปรตีนเพื่อการเล่นกล้ามก็อาจจะต้องทานมากกว่านั้นเขาก็จะมีสูตรคำนวณของของโค้ชที่เขาคำนวณให้หรือถ้าคนที่ต้องทานการโปรตีนเพื่อให้ไข่มันใช้งานได้เยอะๆคือต้องการกระตุ้นไข่ทำเด็กหลอดแก้วแล้วก็เราเป็นคนมีไข่เยอะมีไข่เป็นสิบห้าไฟใบยี่สิบใบ มันจะมากินโปรตีนแค่ขั้นพื้นฐานมันก็ไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้ไข่ทั้งสิบห้าใบหรือยี่สิบใบเนี่ยมันเติบโตแข็งแรงมีคุณภาพ ใช้งานได้หมดในช่วงเวลาเพียงแค่หนึ่งรอบเดือนเราก็อาจจะต้องอัพโปรตีนเพิ่มมากกว่าห้าสิบกรัมซึ่งตามงานวิจัยของอเมริกาค่ะเขาบอกว่าให้เราทานโปรตีนเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะให้เพิ่มขึ้นจากเดิมขั้นพื้นฐานห้าสิบกรัมเนี่ยอีก สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อีก สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของโปรตีนพื้นฐานที่ได้รับนะคะก่อนเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วมีโอกาสเพิ่มโอกาสสำเร็จไปถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสเพิ่มโอกาสให้ตัวอ่อนไปถึงระยะ blastocyst หรือเป็นระยะที่พร้อมฝังเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คืองานวิจัยของอเมริกาครูก้อยเลยนำมางานวิจัยตัวนั้นเนี่ยนะคะ มาผลิตเป็นโปรตีนเฟอร์ตี้ว่าโอเคถ้าเรามานั่งทาน อาหารในชีวิตประจำวันแล้วเราจำเป็นที่ต้องได้รับโปรตีนมากเพราะว่าเราเป็นเคสทำเด็กหลอดแก้วเรามานั่งกินไข่มานั่งกินปลามันคงไม่ทันกับความสมบูรณ์ที่เราต้องการที่เราจะเข้าไปจ่ายเงินแพ็กเกจ สามแสน สี่แสนทำเด็กหลอดแก้วแล้วเราก็เลยต้องมีตัวเสริมก็คือตัวโปรตีนเฟอร์ตี้แต่อย่างไรก็ตามไข่เราก็ยังกินปลาเราก็ยังกินอะโวคาโดก็ยังกินนมเราก็ยังกินแล้วเราก็เสริมโปรตีนเฟอร์ตี้พื้นฐานเอาไว้โอเคสองซองห้าสิบกรัมที่เหลือเราก็กินเห็นไหมนมแพะนมอัลมอนด์พวกนี้ก็ให้โปรตีนอะโวคาโดไข่เมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันปลาพวกนี้ก็ให้โปรตีนรวมๆกันไปแล้วมันก็ประมาณ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือถ้าไม่ชัวร์ว่าวันนี้เราได้รับอาหารอื่นๆเนี่ยนะเพียงพอไหมเราก็กินโปรตีนเฟอร์ตี้สามไปเลยในช่วงที่เรากำลังกระตุ้นไข่ มันก็จะเป็นปริมาณที่ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากโปรตีนขั้นพื้นฐาน สำหรับคนที่ผนังมดลูกบางไม่ถึงเจ็ดมิลในช่วงที่เตรียมตัวผนังมดลูกจะใส่ตัวอ่อนก็อัพสาม มันจะขึ้นเร็วนะคะ แล้วกินวิตามิน วิตามินโอวาอบางคนบอกว่า ต้องทานพอมื้ออาหารใช่ไหมครูก้อยคือหมายถึงว่าเคี้ยวข้าวอยู่แล้วก็ แล้วก็ต้องต้องกลืนวิตามินไปด้วยนะคำว่าพอมื้ออาหารหมายความว่าคุณกินข้าวตอนไหน กินอะไรที่เป็นอาหารตอนไหนคุณก็ กินวิตามินโอวาอได้ตอนนั้นเลยนะคะ จริงๆมันไม่จำเป็นว่าต้องก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารกี่นาทีมันไม่ได้มีความจำเป็นเพราะว่าคำว่าวิตามินหลังอาหารคือ กินหลังอาหารทันทีความหมายคือกลัวจะระคายเคืองกระเพาะอาหารเลยให้กินไปพร้อมอาหารแต่จริงๆตัวนี้ไม่ได้ระคายเคืองกระเพาะอาหารอะไรนะคะหรือบางวิตามินให้กินก่อนอาหารเพราะว่าช่วงท้องว่างดูดซึมได้ดีที่สุดซึ่งจริงๆตัวนี้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องท้องว่างแต่ครูก้อยเขียนว่ากินพร้อมมื้ออาหารมื้อใดก็ได้เพื่ออะไรเพราะว่าเราไม่ลืมกินอาหารเราก็จะได้ไม่ลืมกินวิตามินนั่นคือแค่นั้น นะคะอ่าในโอวาอหนึ่งซองมันจะมีสี่อย.เลยค่ะแม่ ถ้าสังเกตนะคะ มีสี่เลขอย.เลยเพราะว่ามันมีสี่เม็ดค่ะในวิตามินโอวาอหนึ่งซองเนี่ยมีสี่เม็ดนะคะเป็นวิตามินเตรียมพร้อมตั้งครรภ์คือโฟลิกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนที่มีบุตรยากหรือว่าคนที่อายุเริ่มมากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทานวิตามินอื่นๆบำรุงไข่บำรุงในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ในเรื่องของฮอร์โมนในในเรื่องของระบบเลือดพวกนี้ด้วยนะคะมันก็จะได้ครบสูตรครบด้านเนี่ยค่ะ มันจะแยกกันระหว่าง softgel แล้วก็แคปซูล นะคะกล่องหนึ่งมันจะมี สามสิบซองกินได้หนึ่งเดือนทานวันละหนึ่งซองพอนะคะก็คือแค่นี้เป็นโดสที่เพียงพอสำหรับคนเตรียมตัวตั้งครรภ์แล้วค่ะ นี่ค่ะ มีสี่เม็ดแบบนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง นะคะ หาวิตามินอื่นทานเพิ่มนะคะ คุณแม่บอกว่าโปรตีนเฟอร์ตี้มีเนื้องอกที่เต้านมทานได้ไหมคะ จริงๆเนื้องอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการได้รับโปรตีนนะคะ เราทานได้ครูก้อยมีซีสอยู่ตั้งหลายเม็ดนะคะ ที่ follow กินโปรตีนเฟอร์ตี้ทุกวันวันละสองซองนะคะ มันก็ไม่ได้ส่งผลให้โตอะไร เพราะว่าพวกเนื้องอกหรือพวกซีสแบบนี้มันจะโตเพราะฮอร์โมน ฮอร์โมนเอสโตรเจน คือคนที่ take ฮอร์โมน กินยาคุม ฉีดยาฮอร์โมน อะไรพวกนี้นะคะ ไม่ใช่โปรตีน โปรตีนตัวนี้มันก็คือพวกถั่วที่สกัดมาค่ะ โปรตีนจากถั่ว โปรตีนจากข้าวนะคะ เราไม่ได้เอาพวกฮอร์โมนอะไรเข้ามาใส่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลหรือถ้ามีความกังวลก็ปรึกษาแพทย์ก่อนทานนะคะ นี่นะ ถ้าไม่งั้นเราก็คงกินโปรตีนไม่ได้เลยทุกชนิดถ้าเรากังวล เรื่องเนื้องอกใช่ไหมคะ คราวนี้มันก็จะพังหมดเลยนะคะ ถ้าร่างกายไม่ได้รับโปรตีนนะ คนที่เป็นเนื้องอกก็ต้องไป follow หกเดือนหนึ่งปี เหมือนครูก็จะ follow ทุกๆหนึ่ง หนึ่งปีนะ เพราะว่าเราเป็นเคสที่มันมี มีก้อนเนื้อค่ะอยู่ที่ เต้านมนะมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไร ก็ follow มันไปเรื่อยๆ follow มันไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูแลเรื่องโภชนาการนะคะ เม็ดสีขาว อันนี้คือโฟลิกนะคะ อยู่ในปริมาณที่เพียงพอสำหรับคนวางแผนตั้งครรภ์นะคะ สี่ร้อย ไมโครกรัมนะคะ ทาน สี่ร้อย ไมโครกรัมของผู้หญิงเตรียมพร้อมตั้งครรภ์นะคะ ติดต่อกัน สาม เดือนก่อนไปตั้งครรภ์ เป็นการช่วยป้องกันทารกพิการแต่กำเนิดในแง่ของระบบประสาท หลอดประสาทปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ แล้วก็บำรุงเลือดด้วยตัวโฟลิกนะคะ แล้วก็พวกป้องกันพวก โครโมโซมที่มีความผิดปกติอะค่ะ ในต้องกินนะคะ อันนี้คือบังคับต้องกิน นะคะ ต่อไปเม็ดสีชมพูเม็ดนี้ค่ะ คือวิตามินที่มันบำรุง เซลล์ไข่ บำรุงเลือด แล้วก็ในบำรุงระบบ สืบพันธุ์ของผู้หญิง มีวิตามินและแร่ธาตุอยู่ในเม็ดนี้ ยี่สิบ ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุเหล็ก ไอโอดีนนะคะ ซิงค์นะคะ อยู่ในนี้หมดแล้ว วิตามิน บี รวม วิตามิน ซี วิตามิน ดี สาม นะคะ รวมอยู่หมดเลย รวมถึงสารบำรุงไข่อินโนซิทอลก็ยังอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ fish oil fish oil นะคะ fish oil น้ำมันปลาตัวนี้ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ คุณแม่ต้องทานนะคะ คนวางแผนท้องบำรุงนะคะ ต้องทาน fish oil fish oil คือเป็นตัวช่วยทำให้ไข่ตกปกติ ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ทำให้ blood flow ไปเลี้ยงมดลูกได้ดีนะคะ ถ้าตั้งครรภ์ก็คือบำรุงสมองของลูกนะคะ มีโอเมก้าสาม fish oil ตัวนี้โคไซคิวเทนเหมาะมากๆเลยของคนที่ต้องการบำรุงไข่นะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่อายุแบบ สามสิบห้า อย่างนี้นะคะ ทำให้พลังงานในเซลล์ไข่มันลดลง พอพลังงานในเซลล์ไข่ลดลงเวลาปฏิสนธิก็มักจะไม่มีการแตกตัวเป็นตัวอ่อนต่อ เพราะว่าไม่มีพลังงานในเซลล์ไข่นะคะ มีงานวิจัยชัดเจนบอกว่าผู้หญิงที่รับประทานโคเอนไซม์ คิว เท็น ไม่ต่ำกว่า สามสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ส่งผลทำให้คุณภาพไข่ดีขึ้น แล้วก็มีพลังงานในเซลล์ไข่มากขึ้นนะ ตัวนี้ก็ใส่โคเอนไซม์ คิว เท็น มาให้แม่ด้วยนะคะสำหรับเราที่แบบอยากมีลูกนะ แล้วก็ต้องบำรุงให้รอบด้าน แล้วก็นอกจากในนี้จะมีโคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วยังมีตัว Rice Germ Oil อีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม ซึ่งจะเป็นตัวชะลอในเรื่องของรังไข่เสื่อม ใส่ไปให้ด้วยนี่นี่ เพราะว่าเฟอร์ตี้ก็คืออาหารนะเฟอร์ตี้ก็คืออาหารคุณก็กินไป น้ำเนี่ยพกเลย วันหนึ่งห้าขวดค่าขวดเล็กแบบเนี้ยหกร้อยมิลลิลิตร หกห้าสามสิบคือสามลิตร คุณพกไปเลยวันละห้าขวด ติดใส่รถไปด้วย แล้วก็กินอ่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรับคุณยาย